ในทุกสถานการณ์ความขัดแย้งที่ประเทศไทยได้ส่งกองกำลังเข้าร่วมรบเพื่อความสงบสุขของมวลมนุษยชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่สมรภูมิการรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามกรณีพิพาทอินโดจีน สงครามมหาเอเชียบุรพา สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม รวมถึงการปฏิบัติการต่างๆภายในประเทศ อาทิ การแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศ และในยามปกติ ทหารยังทำหน้าที่ในการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติและภัยธรรมชาติในทุกพื้นที่ของประเทศ ทั้งนี้เพื่อรักษาอธิปไตยและเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากการเสียสละชีวิตและอวัยวะร่างกายของวีรบุรุษทหารหาญที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจต่างๆด้วยความกล้าหาญอดทน เพื่อเป็นการดูแลและเชิดชูเกียรติทหารกล้าที่ผ่านการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิต รัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมจึงได้มีการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้นเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งต่อมาได้ถือเป็นวันทหารผ่านศึก
เวลาอยู่ในสนามเนี่ยคุณไม่ต้องไม่ต้องรู้จักกับความตายเลย ต้องรู้อย่างเดียวเราต้องทำอะไร ใจผมมีอยู่อย่างเดียวจะดำเนินกลยุทธ์ยังไง เพื่อให้ได้เปรียบข้าศึกแล้วให้ทหารปลอดภัยที่สุด
ขณะที่ไปรับทหารบาดเจ็บในภาคพื้น แล้วก็บินขึ้นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ยิงเข้ามา เราถือว่าเราเกิดเป็นชายไทย ได้เป็นทหารไทย ได้ทำหน้าที่ทดแทนบุญคุณ ถึงจะร่างกายพิการก็ไม่เป็นไรครับ
เวลามันปะทะกันระเบิดที่เขาโยนมาเสียงกระเดื่องมันดีดกิ๊ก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 ผมก็ได้เหยียบกับระเบิดเราจะพิการแต่ว่าภาคภูมิใจที่เราได้เสียสละให้กับประเทศชาติภูมิใจที่คนข้างหลังได้ มีชีวิตที่เป็นปกติสุขครับ
ก็พอดีเข้าพื้นที่สังหารเขาด้วยเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ว่า อะไรเกิดขึ้นได้หมดหูก็อื้อด้วยตอนนั้น ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยการเสียสละนี่สำคัญคุณต้องมีรักด้วยมีเสียสละด้วย ต้องควบคู่กันไปคุณรู้อยู่คุณเป็นทหารถ้าคุณรอดก็ดีถ้าคุณไม่รอดเนี่ยชีวิตคุณเนี่ย ครอบครัวคุณเนี่ยทุกคนมาเนี่ยมันมีความเสียสละอยู่แล้ว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติโครงการเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อทหารผ่านศึก ดับเบิลยู วี โอ Run for Hero สองพันยี่สิบสี่ เสียเหงื่อเพื่อผู้เสียสละ โดยรายได้และเงินบริจาคนำไปสมทบทุนการขยายเตียงผู้ป่วยของศูนย์อายุรวัฒน์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก เพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลในการรองรับผู้ป่วยทหารผ่านศึกและครอบครัว ตลอดจนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิง ให้ได้รับการดูแลและฟื้นฟูที่เหมาะสมต่อไป
พี่น้องฐานศึกและครอบครัวฐานศึกทุกท่านครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี และเป็นที่ยอมรับของประชาชน ความเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศชาติอธิปไตย วันนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆ จากองค์การสงเคราะห์ฐานศึก ในกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อฐานศึกภายใต้แนวคิดเสียเหงื่อเพื่อผู้เสียสละ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาในปีนี้ครับ ขอเชิญคนไทยทุกคนมาร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลฐานศึก ซึ่งเราได้จัดทำเป็นโครงการอายุรวัฒน์โรงพยาบาลฐานศึก เพื่อดูแลฐานศึก ครอบครัวฐานศึก และประชาชนผู้สูงอายุทุกท่านครับ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนผู้รักการออกกำลังกาย มาร่วมเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อทหารผ่านศึก ดับเบิลยู วี โอ Run for Hero สองพันยี่สิบสี่ เสียเหงื่อเพื่อผู้เสียสละ ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ กรุงเทพมหานคร
ดับเบิลยู วี โอ Run for Hero เสียเหงื่อเพื่อผู้เสียสละ